สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนคะพบกับคุณครูพัฒน์ ครูภัทรพรศรีดีในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่สองวันนี้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสีมาฝากเด็กๆค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะหนึ่งสามารถระบุสีที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ได้ สอง สามารถสร้างงานทัศนศิลป์โดยใช้สีได้ และ สาม เห็นความสำคัญของงานทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวัน นักเรียนคะเรามารู้จักสีต่างๆกันก่อนนะคะสีขั้นที่หนึ่ง มีอยู่สามสีนะคะมีสีเหลือง สีแดงและสีน้ำเงินอันนี้นะคะเรียกว่าสีขั้นที่หนึ่งหรือแม่สีนั่นเองนะคะ นักเรียนคะสีขั้นที่หนึ่งผ่านไปแล้วมารู้จักสีขั้นที่สองกันนะคะสีขั้นที่สองเกิดจากสีขั้นที่หนึ่งผสมกันนะคะยกตัวอย่างเช่นสีแดงผสมสีน้ำเงินก็จะได้สีม่วงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสีขั้นที่สองเหมือนเดิมเกิดจากสีขั้นที่หนึ่งผสมกันอันนี้เป็นตัวอย่างของสีเหลืองผสมสีน้ำเงินก็จะได้สีเขียวนั่นเองค่ะ นักเรียนคะสีขั้นที่สองเกิดจากสีขั้นที่หนึ่งผสมกันในตัวอย่างนะคะเรานำสีเหลืองผสมกับสีแดงก็จะได้สีส้มนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสีกับความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะสีแต่ละสีให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่นสีเหลืองให้ความรู้สึกสดใส ร่าเริง สีแดงให้ความรู้สึกรุนแรงร้อนแรงค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ สีส้มให้ความรู้สึกกระฉับกระเฉงร่าเริงค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ สีม่วงนะคะ ให้ความรู้สึกหรูหราลึกลับนั่นเองค่ะ สีเขียวให้ความรู้สึกเติบโตมั่นคง กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้ใช้สีที่คุณครูยกตัวอย่างมาทั้งหมด หก สีวาดภาพตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยค่ะ ผลงานตัวอย่างนะคะ เป็นการใช้สีทั้งหมด หก สี คือ สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีส้ม สีเขียว สีม่วง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นรูปแบบอื่นได้ ตามจินตนาการของนักเรียนเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะ เมื่อได้ชิ้นงานที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ส่งมาที่อัลบั้มศิลปะได้เลยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ